นัยยะของ พระธรรมเทศนา ภูมิชสูตร อุปริปันธาต มัชฌิมนิกาย พระสุตตันตปิฎก ในพระสูตรนี้ จุดสำคัญ เราคงจะมองเห็น ที่พระพุทธเจ้า ทรงขยาย เนื้อความไป หลายข้อ แต่ที่ ท่านภูมิชะท่าน ตอบคำถามแบบเสี่ยง นะ แต่มั่นใจนะ คือท่านก็ ยัง ไม่ได้กล่าวทีเดียวว่า ตอบอย่างนี้ถูกต้องไม่ถูกต้อง แต่มั่นใจว่าถูก แต่ว่า ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นี่คือความชัดเจนนะ คือไม่ได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้า แต่ตามคำถามที่ถามนี่ ก็ควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะตอบอย่างนี้ <coughs> นะ แสดงให้เห็นถึง ความระมัดระวัง แม้จะรู้แม้จะ แตกฉาน ในการที่จะ โต้ตอบคำถาม ท่านเรียกว่าปรปวาทะ การว่าปรปวาทะหมายถึงคำพูดของคนอื่นคำถามของคนอื่นที่ถาม แต่ท่านยังไม่เคยได้ยินจากปากจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าท่านก็เลยออกตัว พระพุทธเรายังไม่เคยฟังจากพระพุทธเจ้า แต่ว่าตามคำถามนี้ก็ควรจะเป็นอย่างนี้ คำว่าควรจะเป็นอย่างนี้ คำถามนั้นถามว่าการประพฤติพรหมจรรย์ หวัง มีความหวังกับไม่มีความหวัง มีความหวังก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่เหล่านี้ เรียกว่าไม่ประสบผลสำเร็จ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ท่านภูมิชะท่าน จึงกล่าวออกตัวว่าท่านไม่ได้ฟังจากพระพุทธเจ้านะแต่ว่าตามคำถามที่ถามนี่ มันก็ควรจะตอบอย่างนี้ ก็คือถ้าปฏิบัติถูกนี่ คือทางโน้นถามถึงความหวังเนี่ย ถึงความหวังว่าสำเร็จ ว่าไม่สำเร็จ ถึงความหวังว่าไม่สำเร็จ แต่ท่านภูมิชาท่านมาว่าถ้าปฏิบัติถูก จะหวังหรือไม่หวังก็สำเร็จนี่ ก็เปรียบอุปมาอุปไมยให้ฟังหลายอย่าง ถ้าปฏิบัติผิดแม้จะหวัง ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ นั้นถ้าปฏิบัติถูก ต้องเป็นผลสำเร็จแน่นอน ทีนี้ปฏิบัติถูกคือปฏิบัติอย่างไร ก็จะเป็นคำถามถามต่อไป ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มา ตรัสก็คือตรัสตามหลักของ อริยมรรคประกอบไปด้วยองค์8นั่นแหละ ถ้าปฏิบัติถูก คือความเห็นตัวสำคัญเนี่ย ความเห็นชอบความเห็นถูกต้องเกิดขึ้น เมื่อความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นการปฏิบัติข้ออื่นๆก็เกิดขึ้นตาม ไม่ว่าจะเป็นความดำริ การพูดการกระทำการ เลี้ยงชีพ การพยายามการระลึก และการตั้งใจ เมื่อมันเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ เป็นไปตามนั้นเรียกว่าถูกต้อง แต่นี้เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อถูกต้องแล้วจะหวังหรือไม่หวัง คำว่าหวังตัวนี้คือความปรารถนานั่นแหละ จะปรารถนาหรือไม่ปรารถนามันก็เกิดขึ้น ถ้าทำถูกเหมือนกับเราเดินทาง เราเดินทางจะไปกรุงเทพอย่างนี้ ถ้าเราไปถูกทางเนี่ย จะหวังหรือไม่หวังมันก็ต้องถึงถ้าเราไปตามทาง ไม่มี คำว่าไม่ถึงแหละ แต่ถ้า ใช้เส้นทางไม่ถูกเนี่ย หวังจะไปกรุงเทพนั่นนะ แต่ไปออกปากซอยสวนส้มแล้วยูเทิร์นไปโน่นแม่กลองเพชรบุรีนั่น หวังจะไปกรุงเทพหวังยังไงก็ไม่ถึงไม่ไปไม่ถูกเพราะว่าเดินผิดนี่ การประพฤติพรหมจรรย์ก็เหมือนกัน หรือการถือศีลประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ โดยส่วนใหญ่แล้ว เราก็ปรารถนากันว่าปรารถนาต่อมรรคต่อผลต่อพระนิพพาน ปรารถนาให้ โชคให้ลาภให้ร่ำรวยให้สุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง สมบูรณ์ดีงาม ทีนี้การปฏิบัติของตนถูกหรือไม่ถูกล่ะ ถ้าปฏิบัติไม่ถูก แม้จะหวังมันก็หวังก็ไม่เป็นผลสำเร็จ แต่ถ้าปฏิบัติถูกถึงไม่หวังหรือหวัง มันก็สำเร็จแน่นอน ตรงนี้เป็นข้อที่สำคัญ คือการปฏิบัติถูกก็เอาหลักของอริยมรรค8มาเป็นบรรทัดฐานคำว่าปฏิบัติถูกคือปฏิบัติอย่างนี้ นะท่านพระภูมิชาท่าน หลังจากตอบคำถามของ ชัยเสนแล้วเนี่ย ก็มีอยู่คำหนึ่งนะที่ชัยเสนท่าน บอกว่าถ้าพูดอย่างนี้นั่นก็หมายถึงว่าเท่ากับเอา ค้อนไปตีหัวลัทธิอื่นศาสนาอื่นหมดนี่ นะก็ใช่นะแต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าใช่ไม่ใช่นะหมายความหมายว่า ท่านก็ไม่ได้พูดว่าใช่ไม่ใช่ แต่ ชัยเสนคือพูดอย่างนั้น เพราะว่าที่เขาถามคือถามที่เคยได้ยินได้ฟังมา ท่านมีความเห็นอย่างไรถามความเห็น เมื่อตอบ แล้วได้ความ ได้ตอบเช่นนั้นแล้ว เรื่องของชัยเสนนั้นจบ แต่พระภูมิชานี่ท่าน มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าเรื่องเหล่านี้ เพราะ ท่านก็ปรารภไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าท่านไม่ได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าแต่ก็ตอบไปอย่างนี้ เมื่อตอบไปอย่างนี้แล้ว มาทูลพระพุทธเจ้าผู้เป็นธรรมราชา ผู้เป็นอาจารย์ผู้เป็นครูนี่ สำคัญเนี่ย ผู้เป็นครูผู้เป็นอาจารย์ ว่าที่ตอบไปนั้นน่ะถูกหรือไม่ถูกหรือไม่ และจะไม่เป็นการ กล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือ คำว่ากล่าวตู่ความหมายหมายถึงว่าเอาความคิดของตนเองไป อธิบายขยายความหรือตอบเลย เพราะว่าไม่เคยได้ยินได้ฟัง จากพระพุทธเจ้ามาก่อนถ้าเคยได้เรียนมาก่อนหรือว่ามีหลักฐานเกิดขึ้นแล้ว คำว่าหลักฐานเกิดขึ้นแล้วก็หมายถึงได้ฟังจากพระพุทธเจ้านี่แหละ แต่เราพูดในปัจจุบันก็หมายถึงว่ามีบันทึกไว้ อยู่ในพระไตรปิฎกแล้ว ก็มีคำตอบ ก็เอาตรงนั้นมาตอบไปเลย แต่ในยุคก่อนโน้นยังไม่ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้ายังไม่เคยตรัสไว้ พอท่านตอบไปเช่นนั้นก็เลยเป็นการ ไม่มั่นใจ อาจจะเป็นการเสี่ยง ต่อการตอบ ก็จะกลับกลายเป็นว่าสาวกเอาคำพูดของพระศาสดา ไปใช้ในทางที่ ตอบไม่ถูกต้องในทางที่ผิด เมื่อมากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโมทนา ถ้าจะให้เราตอบแล้วก็ต้องตอบอย่างนี้นะ เสร็จแล้วพระองค์ก็อธิบาย กลับตัดต่อไปถึงเรื่องของอริยมรรคแปดนั่นแหละ คำว่าถูกไม่ถูกอยู่ตรงนี้ ตรงมรรคแปดนี้ ถ้าประพฤติปฏิบัติตามหลักของอริยมรรค ไม่มีผิด ไม่มีผิด เมื่อไม่มีผิดเนี่ยจะหวังหรือไม่หวัง ก็ถึงเป้าหมาย จะปรารถนาไม่ปรารถนาก็แล้วแต่ถึงเป้าหมายแน่นอน เหมือนกับเราสั่งสมความรู้อย่างเงี้ย เราไม่ได้หวังอะไรแล้วเราหวัง หนังสือเล่มนี้เราหวังจะอ่านให้มันจบ เล่มนี้เราหวังจะอ่านให้มันจบ แต่เมื่อมันจบแล้วมันได้อะไร ก็ได้ความคิดได้ความรู้ ซึ่งมีอยู่ในตำรานั้นในหนังสือเล่มนั้น คุณจะหวังหรือไม่หวังแต่ว่าคุณอ่าน แล้วก็เกิดความเข้าใจขึ้นมา หรือเปรียบได้เหมือนกับเราฟังแต่ละวันแต่ละวัน เราฟังแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรก็ฟังไป เผื่อจะได้บุญนะ แต่นี่ความเฉลียวฉลาดมันเกิดขึ้นไหม ถ้าฟังแล้วเอามาคิด วิธีหรือแนวทางหรือเส้นทาง ฟังที่ถูกต้อง คำว่าฟังที่ถูกต้องท่านใช้คำว่าสุดสูสังและปเตปัญญัง ฟังดีก็เกิดปัญญา คำว่าสุดสูสังนี่คือยังไง สุดสูสัง สุดสูสัง คือฟังดี คำว่าฟังดีก็หมายถึงว่าได้ยินด้วยนะเงี่ยโสตประสาทเงี่ยหูเนี่ยฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจไตร่ตรองใคร่ครวญไปตาม เสียงที่ได้ยินนั้น กันเรียกว่าเทียบเคียงไปไตร่ตรองใคร่ครวญไป ตรงนี้เรียกว่าฟังดี ถ้าฟังไม่ดีอ่ะฟังไม่ดีก็คือฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่ได้ยินฟังไม่ชัด เหมือนภาษาไทยที่เราว่าฟังไม่ได้ศัพท์จับเอาไปกระเดียกเนี่ย จะทำให้เข้าใจผิด ถ้าฟังแล้วถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็ถาม ฟังแล้วไม่เข้าใจถาม ถ้าฟังแล้วฟังด้วยดีจะเกิดปัญญาแต่เมื่อไม่เข้าใจท่านก็ให้ถามนะสุจินะสุคือฟังจิก็คือจิตคิดตามนะคิดตามไตร่ตรองใคร่ครวญตาม เมื่อไม่เข้าใจปุจฉา ปุจฉาคือถาม ถามว่า ข้อนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ข้อนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่ไม่เข้าใจ ผู้รู้ท่านก็จะตอบให้ พอถามแล้วกลัวมันลืมทำยังไง พอกลัวมันลืมก็พูดถึงบ่อยๆนึกถึงบ่อยๆนึกถึงบ่อยๆมันก็เผลอได้เหมือนกันนี่เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เราฟังอะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้างเราคิดเรื่องอะไรบ้างมันเยอะ <coughs> ก็เลยจำเป็นต้อง เขียนไว้บันทึกไว้นั่นแหละ คือหลักของนักปราชญ์หลักของบัณฑิต สุจิปุริเป็นหัวใจของ บัณฑิตเป็นหัวใจของผู้เรียนรู้ผู้ศึกษา หรือผู้ประพฤติปฏิบัติก็มีความจำเป็น เพราะเมื่อ บันทึกไว้ ก็เหมือนกับเราจารึก คำพูดของครูของอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ พระพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว และก็มีปรากฏเป็นอักขระฐานกรอยู่ในหลักคือพระไตรปิฎกนี้แล้ว ผู้รู้ผู้ฉลาดท่านก็อุตส่าห์ดึงข้อมูลจากพระไตรปิฎกออกมา เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหมวดอย่างในพุทธภาษิตนะพุทธภาษิตเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรง คัดออกมานั่นก็คือสุภาษิตที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ในข้อสำคัญสำคัญนะจัดเป็นหมวดไว้ด้วยนะ หมวดตนหมวดคนพาลหมวดบัณฑิตหมวดธรรมหมวดภิกษุ จัดตามเหมือนกับพระธรรมบทที่ท่านจัดไว้ <coughs> นั่นแหละคือ ผู้ประสงค์ดี ท่านประสงค์ดีขนาดไหน ที่จะได้หนังสือเล่มนั้นมาหนึ่งเล่ม พุทธภาษิตหนึ่งเล่ม เอาแค่เล่มเดียวนี่แหละพุทธภาษิตเล่มเดียวเล่มหนึ่งเนี่ย ท่านใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกทั้งหมดนี่ต้องทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเนี่ย45 เล่มเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ต้องอ่านทั้งหมด ศึกษาดูทั้งหมดถึงจะสามารถดึงออกมา เป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหมวดเพื่อให้ง่ายกับการศึกษาค้นคว้าสำหรับผู้ไม่มี เวลา ผู้ไม่มีเวลาเข้าไปศึกษา ท่านอุตส่าห์พยายามถึงขนาดนั้นแสดงให้เห็นถึงความเพียรหรือภูมิปัญญาหรือความปรารถนาดี ที่ท่านมีต่อ รุ่นต่อๆมา ถือว่ามีอุปการะคุณอย่างยิ่ง ถ้ากล่าวไปถึงโน่นผู้ที่รวบรวมตำรับตำราทำสังคายนาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเห็นไหม ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งพระมหากัสสปะเถระเจ้า เป็นประธาน หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว3 เดือน นั่นนะครั้งที่หนึ่ง ต่อมาอีก100 ปีก็ทำอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาอีก218 ปีก็ทำอีกครั้งหนึ่ง ลำดับมาเรื่อยมาเรื่อยจนมาถึงยุคของพวกเราเนี่ยไม่รู้กี่ครั้ง กว่าจะมาเป็นตัวบาลีตัวหนังสือ เป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านนะ มาจากภาษาคานธีภาษา มาเป็นภาษาบาลีนะบาลีนี่แปลว่ารักษา บาลีแปลว่ารักษาหรือมาคทีหรือมคธนะพระพุทธเจ้านี่ทรงมี รับสั่งว่าให้ สาธยายหรือสวด คำพูดของพระองค์หรือธรรมะที่พระองค์สอนนี่ด้วยมคธภาษา โดยภาษาบาลีนี่แหละภาษามาคทีนี่ ไม่ให้สวดด้วยภาษาอื่นนะ จะไปสวดเป็นภาษา อังกฤษภาษา แขกภาษายวนภาษาแก้วอย่างเงี้ย ภาษายวนภาษาเวียดนามภาษายวนเนาะ ภาษาอะไรอื่นที่มี แต่เวลาสวด ต้องสวดเป็นออกเสียงเป็นภาษาบาลีหรือภาษามาคที ไม่ให้สวดเป็นภาษาอื่น แม้แต่ภาษาสันสกฤตหรือภาษาปรปกิตนี่ พระองค์ก็ไม่ให้สวด มีพระขอสมัยเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ว่าภาษาบาลีภาษามคธนี่ จะขอบทสวดเป็นภาษาอื่นได้ไหม คำพูดของพระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าไม่อนุมัติ ถ้าจะอธิบายด้วยภาษาอื่นได้ จะอธิบายเป็นภาษา ชั้นสูงภาษา ภูมิประเทศนั้นๆได้แต่เวลาสาธยายและเวลาสวดต้องสวดเป็นภาษามาคทีหรือภาษามคธ หรือภาษาบาลีนะเราไปฟังอิติปิโสภควาใครก็แล้วแต่จะมาสวด คนจีนมาสวดก็อิติปิโสภควานะฝรั่งมาสวดก็อิติปิโสภควานะ อย่างลาวมาสวดอิติปิโสภควาเขมรมาสวดก็อิติปิโสภควาต้องใช้ภาษานี้ แต่ว่าแปล จะ แล้วแต่จะแปลเป็นภาษาอื่นๆนั้นแล้วแต่จะใช้ ภาษาบาลีจึงเป็นคำแปลได้ความว่าเป็นภาษาที่รักษา พระพุทธพจน์คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ยอดเยี่ยม สืบทอดยืดยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะ ถ้าบันทึกไว้โดยภาษาอื่นในป่านนี้ไม่รู้ ทะเลถลายไปยังไงก็ไม่รู้ นะแต่ด้วยที่ว่าบันทึกเป็นภาษาบาลีไว้นี่แหละ คำสอนของพระพุทธเจ้าถึงสืบทอดมายืดยาวนานจนถึงยุคของพวกเรา และของพวกเราก็มีหลายภาษาปัจจุบัน ภาษาอังกฤษก็มีนะภาษาไทย ก็ไทยบาลีที่อย่างที่เราสวดนี่แหละ แต่ในการได้รับการยกย่องว่าภาษาบาลีที่พวกเราใช้สวดนะ ใช้สวดนี่แหละ เป็นการออกเสียงสำนวนอักขระฐานกรที่ดีงามถูกต้องมาก จะว่าถูกต้องทั้งหมดก็คงไม่ใช่ ถูกต้องมากว่าเป็นการรักษา เพราะอักขระกับเนื้อความให้ระมัดระวังหน่อย เวลาเราออกเสียง เช่น ขัดสมันตาอย่างนี้ หรือสวดบทใดบทหนึ่งมันจะมี ความหมายที่แตกต่างออกไปถ้าอักขระไม่ชัดเจน อย่างเช่นคำว่า อัคมาสิ อัคมาสิอัคมาสีเป็นจิตสัพกิริยา แปลว่าได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วอัคมาสีแปลว่าได้ไปแล้ว หมายคือว่าไปแล้วได้ไปแล้วเป็นอดีตแล้วได้ไปแล้ว แต่ถ้าออกเสียงเป็นอาคมาสีนี่ มันจะกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ได้ไปแล้วพออาคมาสีกลับกลายเป็นว่ากลับมาแล้วเนี่ย นั่นคำแปลนิดเดียวแค่นั้นแหละ อักขระนิดเดียวขยับนิดเดียวความหมายมันก็จะเปลี่ยนทันที ฉะนั้นเวลา สาธยายหรือเวลาสวดต้องให้มันครบสมบูรณ์ ออกอักขระให้ครบสมบูรณ์ถูกต้องทีฆะสระลัสสะสระหมายถึงว่าสระเสียงยาวเสียงสั้น นะเสียง กึ่งสระเหล่านี้ ออกให้มันถูกต้องอายสมะโตอายสมันโต อายสมามันจะมีความหมายต่างออกไป ถ้าออกเสียงผิด อันนั้นให้ดูให้ดี ภาษาบาลีจึงเป็นภาษาที่รักษา พระพุทธพจน์คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ บุรพาจารย์ พระอรรถกถาจารย์เราเรียกพระอรรถกถาจารย์ ที่ท่าน รวบรวมและสืบต่อกันมาจนถึงยุคของพวกเรานี่ ฉะนั้นการ เรียนรู้อักขระฐานก่อนจึงมีความจำเป็นกับการรักษา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์ ถ้าเราไม่มีความช่ำชองชำนาญด้าน อักขระฐานกรทางภาษาบาลี การรักษา คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะเกิดข้อบกพร่องขึ้นมา แม้จะเราจะรู้ว่านักวิชาการว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ในภาษาบาลีท่านเขียนไว้ชัดเจนเลย เช่นอิทธิบาทสี่อย่างนี้ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แค่นี้ คุณจะไปอธิบายยังไงอธิบายไป แต่หลักคือตรงนี้ ถึงคุณจะไม่ยกภาษาบาลีขึ้นไป พูดแต่ภาษาของคุณก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องยึดหลักเดี๋ยวนี้คนที่รู้ที่ฉลาดคนที่ มีน้ำใจเป็นบัณฑิตเขาก็ต้องให้เครดิตของคำพูดที่มา ไม่กล่าวตูไม่ได้นะถ้าไปกล่าวตูว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้ มันไม่มีเมื่อมันไม่มีในหลัก ไปกล่าวตูก็ไม่ได้ก็ไม่ควร นั้นต้องยึดหลักว่ามาจากไหนอย่างไร การเรียนรู้ที่บุรพาจารย์ท่าน พากันศึกษาเรียนรู้มาตามลำดับอย่างนี้ นะเราศึกษากันอย่างนี้ทรงจำกันไว้อย่างนี้ เอามาเผยแผ่อย่างนี้ แนะนำพร่ำสอนชักชวนกันปฏิบัติอย่างนี้ ก็รักษาไว้มันดีแล้วนะดีงามแล้ว รักษาไว้ดีงามแล้ว <coughs> ขอให้รักษาไว้และประพฤติปฏิบัติกันไป แต่เข้าถึงหลักของภาษาเนี่ย ในพระไตรปิฎกมันจะทำให้เราเกิดความ เข้าใจต่อบริบท ของข้อธรรมต่างๆที่ท่านกล่าวไว้ตรงนั้นตรงนี้หรือคนนั้นกล่าวคนนี้กล่าวก็รู้เลยว่าพูดผิดหรือพูดถูกนะจะให้มีความรู้ความสามารถ หรือประพฤติปฏิบัติดีงาม อย่างไรก็ตามถ้าหากว่า เรา ผ่านการเรียนรู้ศึกษามา เราก็จะพูดได้ว่าโอ้อันนี้ถูกอันนี้ผิดคือฟังได้ เหมือนคนเป็นหมอเนี่ย จะให้ หมอแผนโบราณหมอแผนปัจจุบันมาบรรยาย มาพูดเรื่องหยูกยาเรื่องวิธีการเข้าใจ จะเข้าใจทันที วันนี้เอามาจากสูตรนั้นอันนั้นมาจากสูตรนี้อันนี้มาจากตรงนั้นมาจากตรงนี้ จะเข้ากันได้กับโลกอย่างนั้นอย่างนี้ ธรรมะก็เหมือนกัน บางทีเราฟัง คนที่พูด หยิบยกมาจาก พระสูตรหนึ่ง แล้วเอามาใช้ ในสถานการณ์ที่มันไม่ตรงกันมันก็ใช้ไม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นจะใช้ ข้อไหน สถานการณ์เพื่อบังคับ ก็ต้องใช้พระวินัย สถานการณ์เพื่อโน้มน้าวจิตใจก็ใช้พระสูตรอย่างนี้ สถานการณ์เพื่อหวังหลุดพ้นเลยก็ใช้อภิธรรมมัน มีสถานการณ์ของการที่จะ ประพฤติปฏิบัติเรียนรู้ศึกษาอยู่นะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะคือรวมก็คือสู่มรรคสู่ผลสู่พระนิพพานนั่นแหละ แต่ว่าขั้นตอนมันต้องมีนั่นมันต้องมีข้อบังคับมีต้องข้อภาคปฏิบัติดังนั้นท่านจึงจะพูดว่าศีลสมาธิ ปัญญาอย่างนี้ ไม่ใช่กระโดดใส่ปัญญา แต่ไม่เอาศีลไม่เอาสมาธิ ก็ไม่ได้อีก เพราะปัญญาที่จะถูกต้องก็จะต้องเป็นปัญญาที่มาจากสมาธิ สมาธิที่ถูกต้องก็ต้องเป็นสัมมาสมาธิก็คือสมาธิที่ต้องมีศีล ถ้าสมาธิไม่มีศีลก็เป็นมิจฉาสมาธิเนี่ย ก็ลักษณะอย่างนี้ ก็พยายามฟังเรียนรู้จดจำ แล้วฟังอย่างที่กล่าวแล้วฟังปัญญาของพุทธเจ้า จะไม่ฉลาดเหมือนพุทธเจ้า เป็นไปได้นะ มันเป็นไปไม่ได้นะถ้าฟังมันต้องฉลาดขึ้นมาบ้างแหละ ฟังแล้วไต่ตรองใคร่ครวญแต่ว่าสุดสูสังและปเทปัญญังฟังดี ก็จะได้ปัญญาฟังถูกต้อง นะฟังดีก็คือฟังถูกต้องนั่นแหละ ความถูกต้องนะเป็นบรรทัดฐาน จะปรารถนาหรือไม่ปรารถนามันก็ได้ ขอให้ทำถูกต้อง <coughs> นี่เป็นข้อสำคัญ ได้เวลาเดี๋ยวไปเดินจงกรมกัน